ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมถาวรบอนสีนะครับ มีบอนสีสวยๆครับราคาเบาๆครับหลักสิบหลักร้อยครับมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ ราคาไม่แพงพอเลี้ยงได้นะครับ หน้าไม้สวยๆนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับของเดือนสิงหาคมนะครับ วันนี้ไปรษณีย์ปิดนะครับ สามารถไม่สามารถจัดส่งได้นะครับ จัดส่งน่าจะเป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ไปรษณีย์เปิดนะครับก็ค่าจะส่งก็เหมาเหมาห้าสิบบาทนะครับสำหรับคนที่สะดวกในการโอนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกในการโอนก็มีปลายทาง service ให้นะครับ ค่าจะส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทนะครับ เก็บปลายทางนะครับไปรษณีย์ครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากราคาเบาๆก่อนเลยครับนี่หน้าไม้สวยๆครับ หลักสิบนะครับ โอเคนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับ อันนี้เป็น อ่าเทพพระสุธานะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่ ราคาก็เบาๆนะครับนี่ราคากระถางละสี่สิบบาทนะครับหน้าไม้สวยๆครับเทพพระสุธานะครับ มีเหลืออยู่สองกระถางนะครับ ราคากระถางละสี่สิบบาทนะครับ หน้าไม้สวยๆนะครับ นี่ครับ ราคาไม่แพงครับนี่พอเลี้ยงได้ครับสี่สิบบาทนะครับ หน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อทีนี้ครับ อันนี้เป็น ด่างเกยชัยนะครับนี่หน้าไม้สวยครับ อันนี้ไม้ไซส์กระถางสี่นะครับแต่ล้นกระถางสี่แล้วครับ ราคากระถางละสี่สิบบาทนะครับ หน้าไม้สวยๆครับ มาต่อที่ครับ อันนี้กระถางที่สองนะครับ ราคากระถางละสี่สิบบาทครับ ด่างเกยชัยนะครับ หน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อทีนี้ครับ อันนี้เป็นชายชนนะครับนี่ ป้ายสวยนะครับ ราคากระถางละสี่สิบบาทนะครับ หน้าไม้สวยๆเลยครับ เอามาต่อทีนี้ครับ อันนี้เป็นพุทธคุณนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้นะครับนี่ไซส์กระถางสี่นะครับ มีไซส์ใหญ่มีนะครับนี่ก็ราคานึงนะครับนี่ครับสวยนะครับ อันนี้ขอสี่สิบบาทครับหน้าไม้สวยๆนะครับสี่สิบบาทครับ อ่าอันนี้เป็น Sunset Sky นะครับนี่ราคากระถางละสี่สิบบาทครับนี่หน้าไม้สวยนะครับ มีไซส์ใหญ่มีนะครับสี่สิบบาทครับนี่หน้าไม้สวยๆเลยครับ เอามาต่อทีนี้ครับ อันนี้เป็นมหาเศรษฐีนะครับนี่ไซส์กระถางสี่แต่ล้นกระถางสี่แล้วครับ อันนี้สวยนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับ ราคากระถางละสี่สิบบาทนะครับ <coughs> หน้าไม้สวยนะครับกระถางที่หนึ่งไปเลยครับ อันนี้กระถางที่สองนะครับนี่ราคากระถางละสี่สิบบาทนะครับหน้าไม้สวยๆนะครับ สี่สิบบาทนะครับกระถางที่สองไปแล้วครับนี่กระถางที่สามนะครับราคากระถางละสี่สิบบาทนะครับหน้าไม้สวยๆนะครับนี่ เป็นมหาเศรษฐีนะครับนี่สวยนะครับนี่ไม้กำลังโตเลยครับนี่อยู่ในกระถางสี่นะครับราคากระถางละสี่สิบบาทนะครับหน้าไม้สวยๆเลยครับ เอามาต่อท่านี้ครับ อันนี้เป็นกระหนกมนตานะครับนี่หลอดไม้มาสวยมากครับ นี่ก็สี่สิบบาทเท่านั้นครับนี่หน้าไม้สวยๆแล้วครับราคาเบาๆครับสี่สิบบาทครับหน้าไม้สวยๆเลยครับ เอามาต่อท่านี้ครับ อันนี้เป็นไม้เก่าๆเรานะครับ แต่สวยนะครับ ผมก็เลยขึ้นมาครับนี่เป็นนางไหมนะครับนี่ ไม้ประมาณนี้ครับใครสายไม้เก่าๆนะครับไม่ผิดหวังครับนี่ไม้ล้นกระถางสี่เลยนะครับ ราคากระถางละสี่สิบบาทนะครับหน้าไม้สวยๆนะครับมีสองกระถางนะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับนี่ราคากระถางละสี่สิบบาทเท่านั้นครับนี่หน้าไม้สวยๆนะครับ ราคาเบาๆครับสี่สิบบาทครับมีสองกระถางนะครับนางไหมนะครับนี่ ไม้เก่าๆเราครับสวยนะครับเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับ อ่ะมาต่อทางนี้ครับ เดี๋ยวขยับไม้นิดนึง อันนี้จะเป็นไม้ที่แบบว่า สวยนะครับนี่ อันนี้ไม้แบบว่าผมอัพกระถางแล้วนะครับนี่ โชคล่ำซำนะครับนี่หน้าไม้สวยๆนะครับ นี่ครับใครเอาไปเลี้ยงต่อนี่ไม่ผิดหวังนะครับนี่ผมอัพกระถางแต่งให้เรียบร้อยนะครับหน้าไม้ก็สวยนะครับนี่อันนี้ขอราคาเบาๆครับห้าสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งครับโชคล่ำซำครับ อ่าอันนี้กระถางที่สองนะครับโชคล่ำซำนะครับนี่ราคากระถางละห้าสิบบาทนะครับ ไซส์กระถางห้านะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับราคากระถางละห้าสิบบาทครับ กระถางที่สองกระถางที่สามนะครับนี่มีทั้งหมดสี่กระถางนะครับนี่ ราคาเบาๆนะครับนี่ราคากระถางละห้าสิบบาทครับไม้ไซส์กระถางห้านะครับนี่ หน้าไม้สวยๆเลยครับนี่โชคลำซำนะครับนี่สีสวยนะครับนี่ราคาไม่แพงนะครับอ่ามาต่อทางนี้ครับ อันนี้หน้าไม้จะ ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับก็ขอราคาขึ้นนิดนึงแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์หลักสิบอยู่นะครับ นี่ครับอันนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะครับนี่อยู่ในไซส์ถังห้านะครับเป็นไม้ใหญ่แล้วนะครับ นี่ครับอันนี้ขอราคาเบาๆนะครับนี่ราคาหน้าไม้สวยๆนะครับ นี่เจ็ดสิบบาทครับนี่หน้าไม้สวยๆครับไม่แพงนะครับนี่ศิลาหุ้มทองครับเจ็ดสิบบาทครับนี่อันนี้เป็น Sunset Sky นะครับนี่ซันเอ้ไม่ใช่ เป็นเกสรภูมิลินนะครับนี่สวยๆนะครับนี่ก็ขอเจ็ดสิบบาทนะครับนี่ สวยนะครับนี่อันนี้ Sunset นะครับนี่เดี๋ยวแป๊บนะครับ Sunset Sky นะครับนี่ขอราคาเจ็ดสิบบาทเหมือนกันครับนี่หน้าไม้สวยนะครับไซส์กระถางห้านะครับเป็นไม้ใหญ่ครับ อันนี้เป็นเทพเทวานะครับนี่เป็นบอนป้ายนะครับนี่ก็ขอราคาเจ็ดสิบบาทนะครับ ชุดนี้ก็ สี่อย่างนะครับนี่สี่ชนิดนะครับนี่ ราคาเบาๆครับเจ็ดสิบบาทครับอ่ามาต่อทีนี้ครับอันนี้ก็ราคาเจ็ดสิบบาทครับอันนี้เป็นเทวาสุริยานะครับนี่ สวยนะครับเจ็ดสิบบาทเหมือนกันครับนี่หน้าไม้เป็นไม้แบบหน้าเดิมเขานะครับนี่ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทครับเทวาสุริยานะครับนี่ ไซส์กระถางห้านะครับนี่ไซส์กระถางห้าไซส์ใหญ่ๆเลยครับนี่ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทครับ อันนี้เป็นหน้าแผงเขานะครับนี่เทวาสุริยาหน้าแผงนะครับ อันนี้ก็ขอราคาเจ็ดสิบบาทครับนี่ชุดนี้ราคาเบาๆนะครับเจ็ดสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ไม้หลายอย่างหลายชนิดนะครับราคาก็เบาๆครับเจ็ดสิบบาทครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นไม้ อ่า เขาเรียกว่าไม้ ป้ายเหมือนกันครับอันนี้ก็เป็น ทิวาราตีครับแหมจำชื่อยากครับทิวาราตีนะครับอันนี้ขอราคาอยู่ในไซส์กระถางหกนะครับ หน้าไม้สวยๆเลยครับนี่ราคาเบาๆนะครับอันนี้ขอราคาเก้าสิบบาทครับทิวาราตีนะครับนี่ ไม้สวยนะครับนี่ไม้อัพกระถางหกนะครับ ราคากระถางละเก้าสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆครับทิวาราตีนะครับ อ่าอันนี้เป็นโวเคโนนะครับเป็นไม้ดำนะไม้ดำแดงนะครับนี่สวยๆนะครับนี่สองกระถางนี้ไซส์กระถางหกนะครับ ราคาเบาๆนะครับหลักสิบครับเก้าสิบบาทครับนี่ทิวาราตีกับโวเคโนนะครับหน้าสวยๆนะครับคัดมาสวยๆนะครับ ราคากระถางละเก้าสิบบาทนะครับนี่อันนี้เป็นลูกไม้นะครับนี่เป็นลูกไม้นะครับผมไม่ทราบชื่อแต่สีสันมาสวยมากครับ ยิ่งโตยิ่งใบใหม่มายิ่งสีสวยนะครับนี่อันนี้หลอดล่าสุดมาสีแบบว่ามีเหลืองมีชมพูนะครับนี่สวยๆนะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับนี่อันนี้ขอราคาเบาๆนะครับอันนี้ขอราคา เก้าสิบบาทเหมือนกันครับไซส์กระถางห้านะครับนี่เอาไปแปดสิบบาทก็ได้ครับนี่ลดไปสิบบาทครับ ราคากระถางละแปดสิบบาทนะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับอ่ามาขยับมาต่อนี้ครับ เดี๋ยวแป๊บครับ <coughs> อันนี้จะเป็นไม้มีชื่อนิดนึงนะครับอันนี้ก็ขอราคานิดนึงครับ แต่ก็ราคาไม่แพงนะครับนี่ อันนี้เป็นไม้ไซส์กระถางหกนะครับนี่ครับกระถางหกแล้วครับกล้องธรณีนะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับนี่ราคาก็ไม่แพงนะครับนี่ นี่ครับกล้องธรณีนะครับนี่เป็นไม้แลเขาอยู่นะครับ นี่หน้าไม้สวยนะครับนี่กล้องธรณีครับไซส์กระถางหกนะครับนี่อยู่ในกระถางหกนะครับอันนี้ขอราคา สองร้อยห้าสิบบาทนะครับหน้าไม้สวยๆครับกล้องธรณีนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับนี่ราคาไม่แพงครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้กระดาลุมะนะครับอยู่ในไซส์กระถางห้านะครับนี่อันนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ ดารุมะนะครับหน้าไม้สวยแล้วนะครับอันนี้ไม้แบ่งเข้ามาอีกทีนะครับนี่สวยนะครับ ไม้ยังไม่ได้ทำจำนวนนะครับไม้ผม <laughs> แบ่งเข้ามาอีกทีนะครับอันนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่หน้าไม้สวยๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับนี่ราคาเบาๆนะครับ กล้องธรณีนะครับนี่ กระถางหกนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้กระดาลุมะนะครับนี่สองร้อยห้าสิบบาทครับไซส์กระถางห้ากระถางหกนะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับ ราคาเบาๆนะครับนี่ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น ศิลาหุ้มทองนะครับนี่ นี่หน้า แผงหน้าสวยนะครับผ่ามาจากไม้มีชื่อนะครับศิลาหุ้มทองครับพวกออปติมัสนะครับนี่สวยนะครับนี่ขอราคาเก้าสิบบาทนะครับหน้าไม้สวยๆครับประมาณนี้ครับเก้าสิบบาทครับ <coughs> เดี๋ยวแป๊บนะครับขยับมานี่อ่าอันนี้เป็น เทวาอภิรักษ์นะครับนี่อยู่ในไซส์กระถางห้านะครับนี่ หน้าไม้สวยๆแล้วครับนี่ราคาก็เบาๆนะครับขอราคาแปดสิบบาทครับหลักสิบครับเทวาอภิรักษ์นะครับไซส์กระถางห้านะครับแปดสิบบาทนะครับ อันนี้ยังไม่ได้อัพกระถางนะครับแต่หน้าไม้ก็สวยนะครับนี่มาสีดำมาแล้วครับนี่สวยนะครับ อันนี้ ขอเจ็ดสิบบาทครับอันนี้แปดสิบบาทครับกระถางห้ากับกระถางสี่นะครับนี่เจ็ดสิบบาทกับแปดสิบเอ้แปดสิบบาทนะครับ นี่ครับราคาก็ นิดนึงครับนี่ ไม้ก็ไซส์ไม่ต่างกันมากครับเจ็ดสิบกับแปดสิบบาทนะครับนี่อันนี้แปดสิบบาทนะครับไซส์กระถางห้านะครับ อันนี้เจ็ดสิบบาทนะครับไซส์กระถางสี่นะครับราคาก็เบาๆนะครับนี่หลักสิบนะครับ เดี๋ยวแป๊บขยับนิดนึงอ่าโอเคครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น Morning Star นะครับนี่ Morning Star นะครับนี่ไม้แลเขาอยู่นะครับสวยนะครับนี่ ไม้ประมาณนี้ครับไซส์กระถางห้านะครับนี่ อันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ Morning Star นะครับนี่หน้าไม้สวยๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นปีศาจแดงนะครับนี่ดูหน้าไม้ได้นะครับนี่ ไม้นี่อยู่ในกระถางห้านะครับนี่หน้าไม้สวยๆเลยครับ นี่ครับปีศาจแดงนะครับดูหน้าไม้ผมก่อนนะครับสวยนะครับนี่ไม้จะมือสั่นนะ นี่ครับปีศาจแดงนะครับไซส์กระถางห้านะครับนี่หน้าไม้สวยๆนะครับขอราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับหน้าไม้สวยๆครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเงาจันทร์นะครับนี่อันนี้ ปลายนิดนึงครับ สีออกจะ ทองทองนะครับสีเหลืองๆครับนี่สวยนะครับอันนี้ขอราคาแปดสิบบาทนะครับ เงาจันทร์นะครับไซส์กระถางห้านะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นรัศมีจันทร์นะครับนี่ สวยๆนะครับ รัศมีจันทร์นะครับไซส์กระถางห้านะครับนี่ อันนี้ขอราคาเก้าสิบบาทนะครับหน้าไม้ประมาณนี้ครับเก้าสิบบาทครับรัศมีจันทร์นะครับ แป๊บขยับนิดนึงอ่ามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นไม้แลเขาอยู่นะครับนี่สวยนะครับนี่ อันนี้เขาเรียกอัลลัวนะครับนี่ไม้ใบกลมๆนะครับ หน้าไม้ประมาณนี้นะครับอันนี้ขอราคานิดนึงครับนี่อัลลัวครับนี่ แป๊บส่องให้ดูชัดๆนะครับนี่ ไม้สวยนะครับไซส์กระถางห้านะครับอัลลัวครับเขาเรียกอัลลัว ชื่อตามนี้นะครับ ไม้ใหม่อยู่นะครับนี่สวยนะครับอัลลัวครับอันนี้ขอราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับหน้าไม้ประมาณนี้ครับสองร้อยห้าสิบบาทครับ อันนี้เป็นแสงจันทร์นะครับนี่ ไม้ประมาณนี้ครับสามใบนะครับอันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับนี่แสงจันทร์ครับหน้าไม้สวยนะครับผมอัพอยู่ในไซส์กระถางห้านะครับนี่ ราคาก็ไม่แพงครับหน้าไม้ประมาณนี้ครับนี่แสงจันทร์ครับนี่เดี๋ยวจะส่องให้ดูชัดๆสวยนะครับนี่สามใบครับสามใบกับหนึ่งหลอดนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น เขาเรียกอะไร ทองอำไพนะครับแหมชื่อบางทีหลายอย่างก็นึกไม่ค่อยออกครับทองอำไพนะครับอันนี้ขอราคาเบาๆนะครับนี่หลักสิบครับอยู่ในไซส์กระถางห้านะครับอันนี้ขอราคา แปดสิบบาทนะครับนี่มีสามกระถางนะครับราคากระถางละแปดสิบบาทนะครับทองอำไพนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่ไซส์กระถางห้านะครับเดี๋ยวได้ครับนี่ราคาเบาๆนะครับแปดสิบบาทนะครับกระถางที่หนึ่งนะครับทองอำไพนะครับ กระถางที่สองนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับราคาหลักสิบครับแปดสิบบาทครับนี่ กระถางที่สามนะครับนี่หน้าไม้สวยๆนะครับทองอำไพนะครับนี่ สวยนะครับนี่แบบ ราคากระถางละแปดสิบบาทครับไม้ไซส์กระถางห้านะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับ อันนี้เป็นลักเอยนะครับนี่หน้าไม้สวยประมาณนี้ครับอันนี้ขอราคาเจ็ดสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆครับเจ็ดสิบบาทครับลักเอยนะครับนี่ป้ายสวยนะครับ อันนี้จะเป็นฟอร์มแบบว่ามีหลายต้นอยู่นะครับอันนี้ก็เจ็ดสิบบาทเองครับนี่ใส่กระถางห้านะครับเจ็ดสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นศิลาจักรพรรดินะครับนี่เป็นไม้หน้าไม้สวยนะครับศิลาจักรพรรดิอยู่ในไซส์กระถางห้านะครับนี่ หน้าไม้ประมาณนี้นะครับนี่สวยๆเลยครับ อันนี้ก็ขอราคาเบาๆนะครับอันนี้ขอราคาแปดสิบบาทครับไซส์กระถางห้านะครับนี่แปดสิบบาทกระถางที่หนึ่งครับศิลาจักรพรรดินะครับแปดสิบบาทกระถางที่สองนะครับ นี่ไซส์กระถางห้านะครับแปดสิบบาทกระถางที่สามนะครับนี่ราคาเบาๆครับหลักสิบครับศิลาจักรพรรดินะครับนี่หน้าไม้สวยๆคัดมาทั้งนั้นเลยครับนี่ ราคากระถางละแปดสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นแม่ฟ้าหลวงนะครับอันนี้ขอราคาหกสิบบาทนะครับนี่ไซส์กระถางห้าครับหกสิบบาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นพุทธคุณนะครับอันนี้เป็นไม้ไซส์กระถางหกนะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับนี่ พุทธคุณนะครับนี่เป็นไม้ไซส์ใหญ่ครับไซส์กระถางหกนะครับอันนี้ก็ขอราคาเบาๆเองครับนี่แปดสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งครับแปดสิบบาทครับ อันนี้กระถางที่สองนะครับราคากระถางละแปดสิบบาทนะครับหน้าไม้สวยครับนี่ กระถางหกนะครับนี่ราคากระถางละแปดสิบบาทครับกระถางที่สามนะครับนี่ อันนี้แปดสิบบาทกระถางที่สี่นะครับนี่ราคาเบาๆนะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับ มีทั้งหมดสี่กระถางนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับราคากระถางละแปดสิบบาทเองครับนี่ ไซส์กระถางหกนะครับไม้กระถางหกนะครับนี่กำลังโตแบบว่าโตจะล้นกระถางหกแล้วนะครับราคาเบาๆครับแปดสิบบาทนะครับหน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อท่านี้ครับ อันนี้เป็นสบายแพรนะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับนี่เป็นไม้ใบ ใบหอกนะครับใบไผ่ใบหอกครับนี่สวยนะครับนี่สบายแพรนะครับ อันนี้ขอราคาเบาๆนะครับนี่ขอราคาแปดสิบบาทนะครับหน้าไม้สวยๆครับ เอามาต่อท่านี้ครับอันนี้เป็นโชคล่ำซำนะครับไม้มีหัวไซส์กระถางหกครับมีดอกเลยครับนี่ สวยนะครับนี่อันนี้ขอราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่โชคล่ำซำนะครับนี่ไม้มีหัวว่าจะ เอาไว้ทำแต่ทีนี้ใครสนใจก็เอาไป ต่อได้นะครับนี่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ไม้มีดอกนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ แป๊บครับอ่ามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น เขาเรียกอะไร เมืองนครชุมนะครับนี่ อันนี้อยู่ในกระถางหกนะครับผมอัพกระถางหกเรียบร้อยนะครับมีไซส์รองก็มีนะครับสนใจก็ทักได้ครับนี่ อันนี้ไซส์กระถางหกนะครับอันนี้ขอราคาแปดสิบบาทเหมือนกันครับนี่ เมืองนครชุมนะครับป้ายสวยๆเลยครับนี่ไซส์ใหญ่ๆเลยครับนี่ล้นกระถางหกแล้วครับอันนี้อยู่ในกระถางหกนะครับราคากระถางละแปดสิบบาทนะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับแปดสิบบาทครับ เมืองนครชุมนะครับนี่กระถางที่สองครับราคากระถางละแปดสิบบาทครับไม้กระถางหกนะครับ กระถางที่สามครับราคากระถางละแปดสิบบาทครับไม้ใหญ่เลยนะครับนี่ ราคาเบาๆนะครับแปดสิบบาทครับนี่ สองอย่างครับเมืองนครชุมกับ พุทธคุณนะครับนี่ราคาเบาๆเองครับอันนี้ไม้ทำเองนะครับนี่ ราคากระถางละแปดสิบบาทครับไม้ไซส์แบบว่าอัพกระถางเรียบร้อยนะครับแปดสิบบาทนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นสายพระเนตรนะครับอันนี้เป็นไม้ใหญ่ไม้มีหัวนะครับอยู่ในไซส์กระถางหกนะครับ สายพระเนตรนะครับอันนี้ขอราคาหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกันแล้วกันครับนี่หน้าไม้สวยๆครับสายพระเนตรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ เอาอันนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะครับอันนี้เป็นหน้าแผงนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับอันนี้ขอราคาเก้าสิบบาทนะครับ หน้าไม้สวยๆครับเก้าสิบบาทครับ อันนี้เป็นปู่ฤาษีตาไฟนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่ปู่ฤาษีตาไฟเป็นไม้เก่าๆแล้วนะครับนี่ ไม้สวยนะครับอันนี้ขอราคาเก้าสิบบาทครับหน้าไม้สวยๆนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ซับลุงโลดนะครับนี่อันนี้ขอราคาแปดสิบบาทนะครับโอ้โหหนักนะครับส่งไว้แปดสิบบาทนะครับซับลุงโลดไม้ใหญ่นะครับซับลุงโลดนะครับ อันนี้เป็น ไม้เก่าๆแล้วครับอยู่ในกระถางห้านะครับนี่ธาตุบางแก้วนะครับใครชอบไม้เก่าๆอย่างนี้ครับไม่ผิดหวังครับ อันนี้ขอราคาหกสิบบาทครับนี่ธาตุบางแก้วกระถางที่หนึ่ง หกสิบบาทนะครับ อันนี้กระถางที่สอง หกสิบบาทครับกระถางละหกสิบบาทกระถางห้านะครับนี่ นี่ครับราคาเบาๆนะครับนี่ไม้เก่าๆเรานะครับนี่สวยนะครับนี่ ราคากระถางละหกสิบบาทเองครับนี่ ชุดนี้ครับอันนี้ก็กระถางห้านะครับอันนี้เป็นเจ้าขุนนะครับนี่ ราคาก็เบาๆครับหกสิบบาทนะครับนี่เจ้าขุนนะครับนี่มีสองกระถางนะครับ อันนี้กระถางที่หนึ่งครับนี่ อันนี้กระถางที่สองนะครับนี่ราคากระถางละหกสิบบาทครับเจ้าขุนนะครับเจ้าขุนกับธาตุบางแก้วนะครับนี่ราคาเบาๆครับไม้ทำเองครับหกสิบบาทครับ อันนี้เป็น พญาดำรงนะครับนี่อยู่ในไซส์กระถางห้าครับเป็นไม้ไม้ใหญ่แล้วนะครับนี่ เหลือน้อยแล้วครับนี่ผมเหลืออยู่ไม่กี่กระถางไม้ทำเองหมดแล้วครับ อันนี้ขอราคา แปดสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งครับแปดสิบบาทครับ อันนี้กระถางที่สองนะครับราคากระถางละแปดสิบบาทเองครับนี่หลักสิบครับอยู่ในไซส์กระถางห้าเป็นไม้ใหญ่เลยนะครับ ไม้บางอย่างผมทำเองก็ราคาก็เบาๆนะครับนี่ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับนี่ลูกไม้นะครับอันนี้ขอราคาเก้าสิบบาทครับอยู่ในไซส์กระถางห้านะครับลูกไม้นะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นไม้ใบไผ่ใบหอกเขานะครับ อันนี้เป็น เท้าทองอินนะครับนี่เป็นไม้มีหน่อครับน่าจะมีหัวอยู่แล้วนะครับเท้าทองอินนะครับอันนี้ขอราคาเบาๆครับเก้าสิบบาทครับไซส์กระถางห้านะครับเก้าสิบบาทครับ เอามาต่อทีนี้ครับโอ้โหอันนี้เป็นหน่อเต็มนะครับนี่ สวยนะครับอันนี้เป็นปีกมัจจุราชนี่ หน่อนี้สวยมากนะครับนี่ นี่ครับปีกมัจจุราชนะครับเป็นไม้ใบหอกครับนี่มีลูกเต็มนะครับ สามสี่ ต้นนะครับนี่ปีกมัจจุราชนะครับ อันนี้ก็ขอราคาเบาๆครับขอหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ขอหนึ่งร้อยนะครับ ราคาเบามากครับนี่ราคาพอไปได้นะครับ วันนี้ก็มีไม้ไม้ชมประมาณแค่นี้ครับสนใจนะครับ ทักทายเข้ามาได้นะครับ เบอร์ก็ ศูนย์ แปด สี่ ครับ เก้า เจ็ด แปด หก แปด หนึ่ง แปด นะครับ เบอร์นี้สามารถโทรได้แอดไลน์ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องถาวรบอนสีไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ